สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมพา FC ทุกท่านบรรยากาศช่วงแลงๆครับพี่น้องมาเบิงงัวงามนะครับอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มทางอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง มาอยู่กับพี่เอสารคามครับพี่น้องเมื่อนี้พี่เอว่ามีนะครับงัวงามๆอยากให้พี่น้อง FC ทุกท่านกำลังหางัวไปเลี้ยงได้ชมกันเมื่อนี้ก็มีทั้งแบบแม่สาวนะครับแล้วก็แม่ลูกแล้วก็แม่เลือดร้อยงามๆครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวทักทายพี่เอเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เอา
นี่มาแรงๆครับอาจารย์ครับ
ครับผมมีหลายตัวเนาะพี่เอมื่อนี้เนาะ
<laughs> มีหลายตัวครับ แม่สาวซี
ครับผม
สองโคมซื้อสองได้สามครับผมแล้วก็เลือดลอยครับ เลือดลอยทองออฟฟอร์ดแยกเพจครับผม
โอ้โหเด็ดๆเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
เอาบอกที่อยู่ฟาร์มจังน้อยนะครับพี่เอ
ที่อยู่ผมอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามฟาร์มตั้งอยู่ตรงข้ามกับรถตัดไงเลยครับ
ครับผม
มาหอดรถตัดไงวาปีโทรหาผมเลยครับผมออกไปรับ
ครับเบอร์โทรติดต่อเหรอครับพี่
ครับผม เบอร์โทรติดต่อ 083 144 2898
ครับผม
ครับอีกเบอร์หนึ่ง093 062 8878 ครับผม
ครับผม add ไลน์ได้สองเบอร์นะพี่เนาะ
ครับ add ไลน์ได้ส่ งสองเบอร์ครับ
Facebook เนาะ
Facebook กับเอสารคามสารคามครับผม
เอานะครับผมเห็นว่ามีช่อง YouTube หรือเปล่าครับ
แม่นครับช่องยูทูบเป็นเอสารคามนะครับผมเอสารคามฟาร์มวัวนี่ครับ
ครับผมไปติดตามครับพี่น้องพี่เอมันก็ลงคลิปเรื่อยๆนะครับเอาใครอยากติดตามความก้าวหน้าของฟาร์มเพิ่นนะครับหรืออัปเดตงัวของในฟาร์ม
ครับ ครับ ติ้งลูกตัวไหน
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งแม่แรกก่อนครับพี่น้องนะครับเอาดึงออกมาทางแดดๆพี่ครับพี่นะครับผมเอาเดี๋ยวให้เพิ่นดึงออกมานะครับสาวหน่อย F1
ตัวนั้นเดียว
ลูกสาวพอไหนครับพี่เอ
ตัวนี้ลูกเคอรี่ครับผม
ลูกเจ้าเคอรี่เนาะ
ครับ
นะครับผมอายุจักเดือนแล้วพี่เอ
ตัวนี้อายุ8-9 เดือน10 เดือนประมาณนี้ครับ
เอานะครับผมประมาณ10 เดือนเนาะพี่เอเนาะ
ครับผม
10 เดือนนะครับลูกสาวเจ้าเคอรี่นะครับใบเพชรดีกรีส่งจดเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
แม่นครับผม
ส่งจดเรียบร้อยเลยครับพี่น้องนะครับแม่นี่เนื้อหนังดีเนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
เอาโครงสร้างกะใหญ่
มัน
นะครับส่วนสูงผมว่า
นี่ที่เขา 140เลยครับอาจารย์
เอานะครับ 135บวกไปหา140 เนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ ครับ
เอาอายุ10 เดือนนะครับผมถือว่ามาดีครับพี่น้องนะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแผลเขาหายแล้วนะครับกำลังเสียหายนะครับเอาแผลเขาก็ดีแล้วนะครับถูกขาใหญ่นะครับเส้นหลังดี
ครับ ครับ โอ้งามอาจารย์ตัวนี้
ถ่ายกว้างครับตัวนี้ F1 นะครับพี่น้อง
F1 ครับ
นะครับเบอร์79เนาะพี่เอเนาะ
คำ
เบอร์79 นะครับ
ไผ่มักแฟนตาซีจัดเลยครับ ตัวนี้
นี่ นะครับ
งามค่ะครับผม
เบิ้งเนื้อโตครับพี่น้องนะครับผมถ้าไผ่บอซี่เลียดเรื่องสีเบิ้งเนื้อโตเนื้อหนังดีหนังหนาสายใหญ่สาวหน่อยลูกเจ้าเคอรี่อายุ10
ครับ
เดือน F1 ครับพี่น้องใบเพชรดีกรีประมาณ4-5 มือได้นะครับไผ่ได้ไปเลี้ยงกะนะครับใบกะทิตามมาครับพี่น้อง
แม่นครับผม ครับ
หลายไปได้พี่เอเปิดไว้
50,000ครับผม
50,000 ถวนๆต่อรองได้เด้อครับพี่น้องแม่สาวน้อยเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์
ครับต่อได้ครับ โอ้ ครับ
เบิ้งหนังหนาสายใหญ่ต้นโตดี
โอ้ว่าขยับเลยนะครับอาจารย์ดูนี่เนาะว่าขยับขึ้นหลายเลยครับ
นะ เอานะครับไผ่กำลังหางัวเฝ้าเก็บไว้ครับพี่น้องนะครับผมถ้าช่วงกระแสงัวกำลังมานะครับขับไปซื้อช่วงนั้นก็อาจจะราคาสูงแน่แต่ข้าวช่วงนี้ก็พ่อเก็บได้ก็งบประมาณถึงก็เก็บไว้ครับพี่น้องนะครับเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เลี้ยงไว้
ช่วงนี้ ครับ ครับ
นะครับพันธุกรรมดีๆนะครับที่เอสารคามมีให้เลือกครับพี่น้อง50,000ถ้วนนะพี่เนาะ
แม่นครับ
เอาต่อรองได้เดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องตัวต่อไปก็เป็นแม่สาว F1 คือกัน
แม่นครับ
นะครับสุดสวยเลยครับพี่น้องครับเบิ่งแม่ต่อไปตัวนี้กับแม่สาวคือกันเอา103หัวบวกเกือบ140เนาะ
แม่นครับ
เกือบ140เป็นงัวแม่สาว
ครับ
อายุจักเดือนครับพี่เอ
ตัวนี้อายุ7 เดือนครับ
7 เดือน F1 ทรงจดแล้วนะครับลูกสาวพ่อใดพี่เอตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาว SS มันมีครับผม
เอาลูกสาวเจ้ามันนี่เนาะ
แม่นครับ
นะครับผมเป็น นะครับพอพันธุ์บรามันครับพี่น้องเจ้ามันนี่ ตัวนี้ก็ทรงจดเรียบร้อยนะพี่เอเนาะ
แม่นครับผม
เบอร์ตัวนี้เบอร์80ด้วยครับพี่น้องหมายเลข2นะครับผมแบรนด์ของพี่เอกะนะครับนี่ครับเป็นแบรนด์ของเอสารคามเองครับพี่น้องเบอร์80นะครับสีแดงเข้มเด้อพี่น้องแม่นี่เป็นงัวสไตล์นะครับอาจจะเป็นแม่ออกกระทบนะครับโครงสร้างก็จะมา
แม่นครับ
สูงใหญ่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้ แดงแล้วก็ติดโบด
โอ้แดงค่ะครับโบดโบดเลยครับแข้งขาใหญ่
นะครับพี่น้องนะครับแข้งขาใหญ่โบดดีนะครับตัวนี้
ครับ
ตำหนิหมองไหนมีบ่ครับ
มันมีครับอาจารย์ครับ
บ่มีนะครับหัวหางยาวดีนะครับชีดกระชับตัวดีครับพี่น้อง
ตัวดีครับตัวนี้
สาวหน่อยไผ่มักงัวแดงโบดนะครับแม่แรก
ครับ
กับแม่สองนี่นะครับราคาต่างกันไปไหนครับพี่เอแม่ที่สองนี่
39,000ครับ
ตัวนี้39,000ด้วยครับพี่น้องนะครับได้ยินแล้วฝ่าวโทษเลยพี่น้อง
ครับ ครับ
39,000ผมว่าแม่นี่ สมราคาเพราะว่าผมเบิ่งจากโครงสร้างเพิ่นแล้วเต็มสาวผมว่ามี150ถึง
ครับ แม่นครับ
155 แน่นอน
ตัวนี้ก็เกิดจากแม่ 155แล้วครับผมแม่นี่
นะครับ เอานะครับผมใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกพ่อหลอดด้วยครับพี่น้องนะครับผมเป็นลูกพ่อหลอดทรงจดแล้วสตาร์ทที่
ครับ แม่นครับ
F1 เลยนะครับคอขาองศาขาดีพี่น้องนะครับผมให้เบิ้งนะครับเบิ้งลักษณะการยืนคอขากระตั้งดีนะครับ เอาตัวนี้30,000เท่าไหร่ครับพี่เอ
39,000ครับอาจารย์ครับ
39,000นะครับรถทรงนี่ครับพี่เอบาทที่นี่
ครับสวยครับ รถทรงมีครับผมอยู่นี่ครับ
ส่งได้ไกลปานไหน
รถทรงลงทรง100 โลครับผม
100 โลส่งฟรีเนาะ
แม่นครับผม
เอาขันไกลก็นั่นก็จ้างพูดคุยเรื่องการขนส่ง
ครับ
แต่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคนั่นก็ส่งได้เบิดนะครับพี่น้องขอให้พูดคุยกันเรื่องราคาการขนส่งแต่ขันไผบ่ไกลร้อยก็โลก็พูดคุยกันมานะครับผมเผลอๆร่วมในราคาส่งให้พร้อมเรียบร้อยนะครับที่พี่เอสารคามการดูแลส่งแบบ
ครับ
VIP แน่นอนครับพี่น้องเดี๋ยวเบื้องตัวต่อไปนะครับขยับไฟขึ้นมาอีกครับพี่น้องมานี่ไผอยากได้สาวไก่ผสมครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเดือน2 เดือนก็ได้พ่อผสมแล้ว
แม่นครับ
เอามี2สาวครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งกันเดี๋ยวให้เพิ่นเอาออกมาให้เบิ้งครับผม เอาครับผมเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้อง <laughs> นะครับขยับขึ้นมาตัวนี้ใส่ใหญ่ด้วยครับพี่น้อง นะครับอายุกับผมว่าประมาณจักเดือนครับพี่เอ
ตัวนี้อายุ13 เดือนครับ
13 เดือนครับมากกับส่วนสูง140ถึง145ครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่อีหลีนะครับผมน่าจะเกิดจากแม่150บวกแน่นอน
แม่นครับ
นะครับ ผมให้เบิ้งโครงสร้างก่อนครับพี่น้อง นะครับพี่น้องอาจจะเดาแล้วว่าตัวนี้น่าจะเป็นลูกตัวใดนะครับ เอา เว้าเรื่องพอมาจังไว้ในบ้านพี่เอลูกพ่อไหนครับ
ลูก31ครับผม
KF31 ครับพี่น้องนะครับผม นะครับสังเกตง่ายเลยครับพี่น้อง KF31 ความลึกของลำโตนะครับเลี่ยมโตนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็ที่เด็ดๆของเพื่อนเลยคือกำเนื้อไทยนะครับเนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้แล้วก็คอขาองศาขาดีแห้งนะครับผมอันนี้คือการส่งลูกของ KF31 นะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ใหญ่อีหลีนะครับ13 เดือนเองมากกับส่วนสูงเกือบ140บวกเกือบ145เนาะ นะครับผม KF31 เบอร์ 83 นะครับ
แม่นครับ
ราคาเปิดไว้หลายไปไหนครับพี่เอ
65,000ครับ
65พี่น้องได้พันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับ65สูงใหญ่แล้วก็ลำยาว
แม่นครับต่อรองได้ครับผม แม่นครับงามครับตัวนี้ครับ
นะครับองศาขาดีครับพี่น้องชีดก็
ครับ
ดีน้องบ่มีติงเนาะพี่เอเนาะ
บ่มีครับแข้งขาเหยียดขาใหญ่ครับอาจารย์ตัวนี้
เอา อกเผาอกไหล่กว้างครับพี่น้องตัวนี้ให้เบื้องหน้านะครับหน้าหวานสวยดีนะครับออกเป็น
ครับ ครับ
นะครับติด ใส่150แน่นอนแม่เพิ่นเป็นแม่บอก
แม่นครับนี่มัน 140บวกอาจารย์เนี่ย
อันนี้ก็ขึ้น140บอกแล้วพี่เอเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ140 มีแน่นอนแล้วครับเนี่ย
เอา ลูก 2ลูก3นี่ผมว่า150ถึง155 มีแน่นอนไผมักงัวเฟรมใหญ่
แม่นครับโอ้หลังเป็นร่องเลยครับ
นะครับไผมักงัวเฟรมใหญ่บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องเส้นหลังดีนะครับผมเบิ่งนะครับ เอาแลนเส้นหลังสีดำครับพี่น้อง อกแง่อะไรกว้างเราเชื่องนะครับที่สำคัญเชื่องเบิ่งครับพี่น้องถือกล่องบ่ตื่นเลย
ครับ
ไผอยากได้งัวดีๆงามๆเชื่องๆแบบนี้ไปเลี้ยงนะครับผมทักหาพี่เอได้เลยครับพี่น้องเปิดไปเท่าไหร่ครับพี่เอ
65,000ครับ
65,000ราคานี่ต้องมาต่ออีกด้วยครับพี่น้องให้มาต่อเอา
แม่นครับเนี่ยเขียนไว้ 67นะครับนี่บอก65,000เลยครับ
นะครับผมเอา
ตัวนี้เอา
นะครับ
ขอของง่ายเพื่อนเนาะ
เอานะครับสวยๆเลยครับพี่น้อง นะครับไม่นี่เอาแล้วเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องลูก31พันไปนะครับเอามาเบิ่งลูกสาวของน้องไส้31 นะครับเดี๋ยวเอาออกมาครับพี่น้องน้องสาวของ31นั่นก็คือ
ครับ มามึงครับ แม่นครับ 68 ครับ
KF68 นะครับผมเอานะครับงัวแม่สาวนะครับ นี่ครับพี่น้อง เอาตัวนี้ พันธุกรรมน้องไส้ของ KF31 นะพี่น้องนั่นก็คือ KF68 เบอร์81ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับตัวนี้ ส่วนสูงกับ145มีครับพี่น้องผมว่า
140บวกนะครับเนาะครับ
40 บวกไปหา145เนาะ
ครับ เอาหลุดมาเนี่ย
ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็นงัวที่เลี่ยมโตดีนะครับ
ครับ
เบื้องจากเลี่ยมโตนี่ผมบอกเลยว่า นะครับไผกำลังหาแม่บอกนะครับยกคู่เลยก็ได้31กับ68ผมว่าเลือกตัวใดกับว่าได้มีความต่างกันในเรื่องของโครงสร้างครับพี่น้อง
แมนครับ ครับไง
เอาใหญ่เราก็เลี่ยมโตดีนะครับ
ครับ
เอาตัวนี้ชีดก็ดีนะครับหลังแตกเลยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเบิ้งครับพี่น้องเส้นหลังแลนดีตำแหน่งหาง สุดเลยครับพี่น้องเราก็พัวหางลามลึกดี
แมนครับ
องศาขาตั้งดีนะครับกีบเล็บดีครับพี่น้องตัวนี้
โอ้งามเถอะอาจารย์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ F1 นะครับอาจารย์ตัวนี้
เอา F1 ทรงจดเรียบร้อย
ครับ
เป็นเบอร์แบรนด์ของ PA เองครับพี่น้องไม่ต้องกังวลได้แน่นอนใบเพดิกรี
แมนครับ แมนครับ
นะครับส่วนมากกะซี่หามือถึง60 หมื่นนะพี่เอเนาะ
แมนครับ
เอาตัวนี้
ยินหมุนทั้งนี้ครับ
ประกันส่วนสูงให้เอาตีไว้
140 บวกครับไม่เป็นร้อย
140 บวก
คือ 143 42มีแน่นอนนะครับเนี่ย
อายุเดี๋ยวมาที่นี่
อายุอะไรครับตัวนะครับผม13เดือนครับผม
เอา13 เดือนได้เนาะพี่เนาะ
ครับ13 เดือนครับผม
นะครับผมเอา สนใจทักมาแม่นี่สาวน้อยลูก KF68 หลายไปได้ครับพี่เอเปิดไว้
มันสีจำไม่ได้อาจารย์เนาะตอน 65ตัวนี้64ครับ
ครับ เอาตัวนี้
แม่นครับ
64นะครับตัวก่อน31 65 นะครับ68นี่64นะครับพี่น้องลูกเคฟ 68
ครับ แม่นครับวันจะเปิดซ้ำกันมันสิงงไหมครับอ๋อ มันก็ซ้ำเปิดซ้ำมาแหละครับต่อได้ครับ
เอา ไผโทรมากก็ถามเลยว่ามักลูก31หรือมักลูก68ครับพี่น้อง
ครับ
ผมให้เบิ้งทุกเหลี่ยมโตนะครับก็ถือว่าให้พี่ให้น้องเข้าได้เบิ้งทุกเหลี่ยมผู้บ่ได้มากก็ได้เบิ้งได้ชัดเจนนะครับผู้บ่ว่างมากกับเบิ้งคลิปแล้วถือใจก็โทรมาปิดให้เลยครับพี่น้องนะครับราคาก็ให้มาต่อรองเอานะครับพูดคุยกัน
ครับ
add ไลน์มาขอเบิ้งข้อมูลเพิ่มก็ได้ครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นอยากเบิ้งหม่องใดที่ผมทายบอนะครับครบจุดครับพี่น้องนะครับ 64,000 บาทต่อรองได้นะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
เอาโทรมาเบอร์ได้ครับพี่เอ
083 144 2898อีกเบอร์หนึ่ง093
ครับ
062 8878ครับ
ครับผม
โอ้เมืองไทยอาจารย์พุ่นล่ะ
เอาแม่สาวสวยๆครับพี่น้องต่อไปเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องบาดนี้
ครับ
แม่ลูกกับเลือดลอยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกสองคู่กันครับพี่น้องนะครับแม่ลูกสองคู่นะครับสวยนะครับ
เย็นเย็น เย็น
เอานะครับเดี๋ยวผมเอาออกมาโชว์ ลูกนะครับสีแดงเข้มเลยพี่น้องกับแม่
นะครับโอ้หลวงงามครับ
ทั้งเง่าทั้งลึกครับพี่น้องไผมัก นี่ครับ F2 นะครับพี่น้องตัวนี้ F2 นะครับแม่
ครับ
F1
ซื้อ2ใน3เลยอาจารย์ครับตัวนี้
ลูก F2 ลูกกระท้องแล้ว
แม่ทองนะครับ
แม่ท้องแล้วนะครับผมขอให้แม่กระท้องแล้วครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ซื้อ2ได้3ครับพี่น้อง
คุณครับโอ้ยลูกแม่
เอาไปเลี้ยง บ่ต้องไปจับสัตว์ให้ยากลำบาก พี่เอผสมให้เรียบร้อยติดท้องแล้วพี่น้องเอาไปเลี้ยงได้อีกตัวหนึ่งออกมาครับพี่น้องบวกกับพี่สาวไงเป็นสาวนี่กับบ่ธรรมดาครับพี่น้องตัวนี้บาดนี้มาเบิ่งแม่ก้อนบาดนี้แม่ท้องไหนอยู่ครับพี่เอ
ครับ แม่ท้อง2ครับผม
แม่ท้องที่2แล้วพี่เอเนาะ
ครับ
ในท้องเพิ่นพอไดครับพี่เอเก้า
KFC เก่าอีกครับ
เอา KFC เก้า โอ้ครับพี่น้องนะครับ KFC เก้าถือว่าตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องเนาะ
ครับตัวทองเลยครับ แม่นครับ
เอาผสมวันที่1มิถุนา66ตรวจเศร้าเรียบร้อย
ครับ
นะครับลูกที่ 2 ค่าท้องแม่ 150หอดวะพี่เอ
โอ้เป็นเขามาหาแม่นะครับคุณล่ะ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับผม
เนาะ ลูกสาวเพิ่นกับโตดี F2 ลูกพ่อไหนครับลูกสาวนี่
แม่น ตัวนี้ลูกล็อกกี้ครับผม
เจ้าล็อกกี้เนาะ
ครับ
นะครับผม
ไปพุ่นก้อนชงมาเขาสิ้น
เอา
แล้วมีพี่รูปมาพี่
นี่ล็อกกี้เป็นพอพันธุ์ของ นะครับโชคดีมีฟาร์มเหรอพี่เอเนาะ
แม่นครับผม
เอาเจ้าล็อกกี้ F2 ครับพี่น้องนะครับทรงจดเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับนะครับเฮ็ดเขาให้
โอ้ลูกไหม
โอ้ลูกสีดีนะพี่น้องนะครับสีเข้มก็แม่นะครับผมก็ถือว่าเอาเกินแม่อยู่ครับพี่น้องนะครับการให้ลูกของแม่นี่โอ้เด็ดเด็ดครับพี่น้องแม่นี่
ครับ แม่นครับ ซื้อ2ได้3นะครับอาจารย์
หลายไปไหนครับผม2ใน3
เปิดไป12หาครับผม
120,000กับอีก5,000
ครับผม
กับลูกอยู่ในท้องประกันให้แล้วแล้วก็โตเนาะโตลูกสาวนี่ก็เป็นลูกเจ้าล็อกกี้ครับพี่น้องพันธุกรรมสติงเล่
แม่นครับ ครับ
10/0 อายุ โตลูกสาวนี่ฮอด4 เดือนไป
ประมาณ5 เดือนครับอาจารย์
5 เดือนเนาะ
5 เดือนครับ
5 เดือน นะครับแม่ F1 ลูก F2 นะพี่น้องนะครับเดี๋ยวน้องก็ออกมานะครับ
แม่นครับผม
KFC เก่าอยู่ในทองครับพี่น้องมักสนใจก็ทักหาพี่ได้เลย 125,000 บาทต่อรองได้อีก
แม่นครับ 5,000ครับผม นี่คือราคาเปิดนะครับต่อรองหน่อยครับ
นะครับต่อรองได้ครับพี่น้อง
โอ้สอนลูกเพิ่นนี่ครับเพิ่นล่ะ
แต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งลูก
โอ้สอนลูกเฮ้
นี่ครับพี่น้องไข่ใหญ่สีเข้มเลย ได้ลูก F2 เลยครับพี่น้องนะครับบ่ผิดหวังแน่นอนคู่นี้
ครับ ครับ
เอาฝ่าวโทรมาเลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับผมสั่งปิดไปเลยหญ้าหลายๆอย่างสิเอาไปเลี้ยงใส่หญ้านะครับเกี่ยวหญ้าแล้วเกี่ยวเขาแล้วนะครับผม
ครับ ครับ
แม่กะสิท้องไงพอดีนะครับนะครับลูกสาวนี่ก็เป็นสาวพอดีอยากแบ่งตัวไหนออกก็จังตัดสินใจเอาพี่น้องเอาไปเลี้ยง
แม่นครับ ไม่ยากมากอะไรมาก
นะครับ เอาคู่ต่อไปครับบาทที่นี่นะครับขยับลงมานะครับพี่น้องว่าโอ้ตัวนี้อาจจะบืนมาถึงเงินแสนเอาเบิ้งคู่นี่ครับบาทที่นี่นะครับมาเบิ้งไต่แสนเนาะพี่เอเนาะ
ครับ แม่นครับหมดละ
เอาผู้งบประมาณมาถึงกับเบิ้งไต่แสนครับพี่น้อง
มีไปรับตั้งหมด
นะครับลูกสวยๆเลย อันนี้ก็แม่ F1 ลูก F2 ป่ะครับ
แม่นครับ
แม่ F1 ลูก F2 เลยครับพี่น้องนะครับสุดสวยเลย
ลูกงามเครียดครับตะหักเลยครับอาจารย์
แม่145ได้ครับพี่น้อง ลูกแรกพร้อมนะครับลูกสาวนี่
แม่นครับ
สุดคุ้มผมให้เบิ้งเลี่ยมโตลูกครับพี่น้อง
นี่แหละครับโอ้ยมึงครับลูกอาจารย์มานะ
มา พี่น้องผมให้เบิ้งเนี่ยนะครับเอามาได้ใส่นี่ครับโจโก้อยู่พี่น้องเทิงมัดกล้ามเนื้อ นะครับหนังหนาสายใหญ่นะครับให้ลูกดีแล้วพี่น้องแม่นี่
ครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกแม่ F1 ลูก F2
แม่นครับ
แม่ทับไปพี่
แม่ยังครับผมแม่ให้ครับครับแม่นครับลูกเพิ่งได้3
ยังไม่ได้ทับเนาะ ลู
เดือนครับผม
ก 3 เดือนลูกสาวพอไดครับบัดนี้
แม่นครับ ลูกสาว31ครับ
KF31 พี่น้อง
แม่นครับ
หนาคือพอนี่แกะแบบมาเลย
มาละ โอ้ด่าสั่นจื้อเลยครับ
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
ครับ
31เบิ้งหน้าเบิ้งกระบาลนะครับ เอานะครับผมคิวย่นย่นนี่พอนี่แล้วครับพี่น้องนะครับแกะพิมพ์เลย นะครับในลูกแรกความแม่สดลูกสวย
แม่นครับลูกแรกความครับ
เปิดไว้หลายไปไหนครับพี่เอคูนี่บาทนี่
พัฒนาครับเพจพัฒนาเลย 75,000ครับ
75ให้มาต่อเอาครับพี่น้อง
แม่นครับ ราคานี่ต่อได้เลยอาจารย์ครับว่าแม่นว่าอันนี้ครับ
เอา 70,000 กับอีก5,000แม่ F1 ลูก F2 นะพี่น้องไผ
ว่าจะไปหาซื้อไซส์ได้อาจารย์
เอา
F1 F2 นี่ครับราคาดีครับผม
พี่น้องบอกว่างบมาถึงดอกนะครับคู่นี่แล้วพี่น้องคือทางเลือกได้ลูก KF31 แม่กะสดๆเดือนนาเนี่ยผมว่าจับซัดแม่นๆแม่กระทับได้เลยเพราะว่าลูกก็ถึงอายุที่แม่ที่ทับได้แล้วนะครับผมส่วนมากก็2 เดือนเนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
ผสม 70,000กับอีก เท่าไหร่ครับพี่เอ
75,000ครับอาจารย์
75,000ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผมใบเพชรดีกรีครบทั้งแม่ทั้งลูกผู้ใดไปก็จะไปโอนเข้าฟาร์มพี่น้องเอา นะครับ สวยๆสาวหน่อยตัวนี้ผมว่าไงเป็นสาวนี่เอานะครับเงิน 60,000 70,000 นี่ว่าเอาก็ได้ครับพี่น้องสวยๆนะครับเอาต่อไปเบื้องเลือดลอยครับพี่น้องบาดนี้เบื้องเลือดลอยนะครับลูกผสมเบิดแล้วมีหนึ่งแม่เลือดลอยไผอยากได้เลือดลอยติดทอง นะครับผมที่คอพี่เอมีให้ชมหนึ่งตัวครับพี่น้องถ่ายคลิปเอาไว้ให้พี่น้องเขาได้ชมน้ำกัน เดี๋ยวไปเบื้องกันครับพี่น้อง เอาครับผมเดี๋ยวมาเบื้องเลือดลอยครับพี่น้อง
150 กว่า
ตัวนี้เป็นแม่เลือดลอยได้พี่น้องสูงใหญ่อีหลีนะครับแม่นี่นะครับ
ใหญ่ ใหญ่กว่าคักเลยครับ
ยืนยกงามนะครับนี่คือนะครับจุดเด่นของเลือดลอยอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องนิสัยครับพี่น้องนะครับเชื่องจัดทาได้สวยๆเลยครับพี่น้องแม่นี่ นะครับท้องที่ไหนล่ะพี่เอในท้องเพิ่น
ประมาณลูก2ลูก3ครับผม
นะครับผม
ประมาณนี้ครับมีใบเพอร์มี่อยู่อาจารย์ครับ
ใบเพดิกีมีเนาะ
แมนครับนี่ครับ
นะครับเดี๋ยวมาเบิ้งผมขอเบิ้งไล่สายพันธุกรรมให้พี่น้องเขาฟังจังหน่อย
ครับผม
นะครับ เอานะครับเดี๋ยวผมไล่สายเพดิกีให้ด้วยครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกัน เพราะว่าเรื่องร้อยเขาก็เบิ้งกันที่ใบเพดิกีน้ำ
ครับ
เอาเป็นสายพาสปอร์ตตอง7ครับพี่น้องตัวนี้นะครับ สายพาสปอร์ตตอง7นะครับผมสายรางก็เป็น วูดสันดีแมนโซ่206/7เอาเบิ้งสายบนสายรางเรียบร้อยนี่คือสายพันธุกรรมของเพิ่น นะครับของแม่นี่ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
ในท้องในบาทที่นี่ท้อง
นี่ท่องออกฟอร์ดแยกเพศครับ
ออกฟอร์ดแยกเพศ
แม่นครับ
นะครับผม
มีคลิปตอนผสมให้เมืองพร้อมด้วยครับอาจารย์
เอา แยกเพศนอกบ่ครับ
ครับ บอครับแยกเพศไทยนี่ครับผม
แยกเพศไทยเนาะ
ครับผม
นะครับก็คือ 75%
แม่นครับ
นะครับพันธุกรรมเจ้าออกฟอร์ดตัวละ6 ล้านกว่าบาทโชว์โรงเรียนฟาร์มนำเขามาจากอเมริกาครับพี่น้อง นะครับผมแยกเพศได้พี่น้องตัวนี้ผสมให้แล้วประกันท้องให้จักเดือนครับพี่เอ
ครับ ประกันทองครับผมเข้า2 เดือนครับ
เข้า2 เดือนนะครับ
ผสมวันที่5 เดือนว่าหันนี่ครับผม
นี่ครับ
ได้ 36 มือครับ
พันธุกรรมของออกฟอร์ดกับสโมกกิ้งกัน109/7นะครับพอพันธุ์อันดับต้นๆของโลก
ครับ
แม่นี่ผมว่า150ถึง155นะส่วนสูง
ประมาณนี้ครับผม
แต่ว่าเรื่องเง่านี่ผมบอกเลยว่า
ปลารถไฟครับ
เง่าปานรถไฟเว้าได้ครับพี่น้องแม่นี่
เยี่ยม เงี้ยขาหลัง
นะครับเอาเว้าได้บ่ไอปากครับพี่น้องเง่าปานรถไฟของเพิ่นนี่เด็ดอีหลีครับพี่น้องแม่นี่ไผหาเลือดลอยติดทองเด้อพี่น้องบ่ต้องเอาไปเลี้ยงโดน
หมดแล้วครับ โอ้ เออทานอีกไหม
นะครับผสมให้แล้ว เอาไปดูแลแต่ ทารุ่นเมืองลูกเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง ลูกที่ สามข้าทองเนาะ
แม่นครับผม
ลูกสามข้าทอง หลายไปไหนครับพี่เอ๋เลือดร้อยเปิดไว้
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 190,000 บาทครับผม
190,000 บาทไผหาเลือดร้อยต่ำ200,000ให้มาต่อลงอีกครับพี่น้อง
ครับนี่คือเปิดอาจารย์เห็นว่าลูกสาวเพิ่นตัวนะครับตัวแดงๆอาจารย์มาถ่ายคลิปนั้น
แล้ว แม่นครับผม
ครับลูกไอ้จุดนะครับลูกจุดครับ
ลูกจูด 4/14ครับพี่น้อง
แม่นครับลูกสาวเพิ่นครับผม
อันนี้คือแม่เพิ่นนะพี่น้องไปเบิ้งคลิปก่อนนะครับลูกจูดที่ผมมาถ่ายไปเบิ้งคลิปย้อนหลังก็ได้ให้ลูกสีแดงเข้มเลยพี่น้องแม่นี่
แม่นครับ
<laughs> นะครับผมเลี่ยมโตดีลูกสาวเพิ่นนะครับสีแดงเข้มเม็ดบักขามเลยตอนนี้เหลือแม่นะครับลูกสาวแบ่งไปแล้วนะครับผม
แม่นครับตอนนั้นแม่เขา ท่านตรวจท้องท่านได้ครับ
ครับผม
ครับวันนี้แม่เขาตรวจท้องแล้วครับ
เอาประกันทองครับพี่น้องเลือดร้อย
ครับ
นะครับผมอเมริกันบรามันพันแท้ท้องที่3ท้องกับออกฟอร์ดโลโจ้604 2 เดือนตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปอัลตราซาวด์
ครับ นี่คลิปให้มึงครับผม
นะครับผมคลิปตรวจให้ชัดเจนใครอยากได้เลือดร้อยโทรมากครับพี่น้อง100,000เท่าไหร่ครับพี่เอ๋
190,000 บาทครับ
190,000 บาทราคานี้นะครับดีกว่าไปซื้อง่วนหน่อยนะครับผมเลือดร้อยโซวาสีได้ผสม
ผมนี่ ครับอันนี้อาจารย์
ครับ
ผมเปิดในราคาลูกผสมให้ได้ครับปกติเขาเปิด
ครับผม
200,000 ก็ได้ครับว่า
ลวด ผมบอกเลยว่าลูกผสมบางตัวก็ขาย200,000
ครับ
กว่าแล้วพี่น้อง
แม่นครับนี่ผมเปิดในราคาที่ว่า
นะครับ
ลูกผสมไห่เลยครับเพราะเราไม่มีที่เลี้ยงครับอาจารย์ครับ
บ่ไม่เลือดร้อย ครับ บ่ไม่เลือดร้อยขี้ลายได้อพี่น้องตัวจริงนี่ใหญ่เลยครับใหญ่ยาวเลยพี่น้องผมให้เบิ่ง
ครับเลือดลอยงามเลยครับ
นะครับแล้วก็โบดเต็มใบ
ครับ
นิสัยเชื่องดีแล้วที่สำคัญท้องพร้อม
แม่นครับ
บ่ต้องไปเลี้ยงโดนครับพี่น้องเลี้ยงมาหน่อยสวัสดีผสมเอาเลือดร้อยนี่นะครับผมไต้200,000เลือดร้อยนะครับผมเอานะครับผมไปหาอย่างในตลาดเกือบขาดบ่พอหรอกพี่น้องเลือดร้อยนะครับ
ครับ ใบหนีงามบ่อาจารย์ผมเมืองบ่เป็นใบติดกลมติดยังบ่ครับ
ใบงามครับพี่น้อง ใบงามครับพี่น้องผมบอกเลยว่าใบนี้ใบงามนะครับพาสปอร์ต27นะครับสายรางวูดสันดีแมนโซ
ใบบ่ติดกลมยังครับเนาะ ครับ ครับ
อันนี้ก็สุดแล้วครับพี่น้องนะครับ
นะครับบ่ใบบ่ติดกลมพร้อมนี่อาจารย์ครับเนาะ
วูดสันดีแมนโซสายเท่าครับสายราง
ครับ นี่เป็นใบนี่เป็นซื้อผมเรียบร้อยเลยครับประสิทธิ์แว่นหล่อนี่ครับเป็นซื้อผมนี่ครับ
นี่ครับ ใหญ่มาใบนี้เนาะ
แม่นครับใหญ่มาแล้วครับ
ใหญ่เขาโลโก้ของ
ครับ
นะครับเขาสังกัดฟาร์มพีเอแล้ว
แม่นครับ ครับ
พี่น้องไม่ต้องกังวลมีตัวตนแน่นอนใหญ่เรียบร้อยนะครับเอาสนใจมาชมตัวจริงในบ้านได้ครับพี่เอ
ครับ อยู่บ้านหนองกุไซครับผมอำเภอวาปีปทุมครับ
ครับผม
มาหอดรถตัดไงโทรหาเลยครับผมเดี๋ยวผมออกไปครับครับ
ครับผมจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้องเบอร์โทรพี่เอนะครับ
แม่นครับ 083-144-2898 อีกเบอร์หนึ่งจำได้ครับเดี๋ยว
ครับผม
มีใบนี้ <laughs> เดี๋ยวอาจจะใช่ครับผม
เดี๋ยวผม คืนให้ทั้งสองเบอร์เนาะ add ไลน์มาได้ไปตามที่ตาม
แม่นครับ
Facebook กับเอสารคามวักสารคามช่องยู
ครับ ผมบาซ้ายใหม่แท้แหละครับ
นะครับผมช่อง
ตัวนี้
YouTube กับเอสารคามด้วยครับพี่น้องเลือดร้อยบ่หอด 200,000 ซัมมอน้ำทองพร้อมแล้วกับพันธุกรรมนะครับพาสปอร์ต
อันนี้คือบอกตรงๆครับ
27 นะครับ
งัวอยู่นี่เปิดแบบนี้คือเปิดอยากขาย
ครับผม
ครับแบบนึงเขาจะเปิด 250,000 แบบนี้คือเขาเปิดในราคาที่ว่าเขาไม่หวังเลี้ยงขันบ่ได้ละราคาเขาก็บ่ขายนี่ครับพวกเดือนลอยอันนี้คือว่าเขาเปิดในที่ว่าเขาอยากขายนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผมเอา
ครับคือว่าตรงๆเลยครับ
ผู้ใดกำลังหาให้ฝากตัดสินใจครับพี่น้องนะครับผม
แม่นครับ เรียบอย่างงามเบิดเลยครับอาจารย์เรียบงามเบิดครับ
ถือว่าพันธุกรรมนี่ แต่ลูกกะบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องนะครับเพราะว่าพี่เอเพิ่นเปิดได้ราคานี่อาจเพิ่นอาจจะได้ลูกเพิ่นไปแล้วล่ะครับเพราะว่าลูกก็ขายไปแล้ว
ครับ แม่นครับขายลูกไปแล้วครับผมขายลูกเพิ่นไปแล้ว
ขายลูกไปแล้วเพิ่นก็เลยอาจจะเหลืออยู่น้ำแม่อยู่บ่หลายครับพี่น้องนะครับ
ครับ พยามึงคลิปลูก เพื่อนนี่ทักมาเลยครับผมจะส่งลูกสาวเพื่อนในเมืองครับ
เอานะครับผมซับวันนี้กับของดีที่คอกพี่เอสารคามบ่ว่าจะเป็นลูกผสมตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผมหรือว่าแม่ลูกสวยๆ
ครับ
F1 F2 นะครับหรือว่าเลือดร้อยไทยคลิปครับพี่น้องไทยคลิปเด็ดๆครับพี่น้องนะครับสนใจกระทักมาได้สำหรับมื้อนี้ก็
มาแล้วเขาคอกแล้วครับเปิดแล้ว
ฝากพี่ฝากน้องไว้ที่คอกพี่เอสารคามมาแต่ละรอบมาแต่ละเที่ยวมีของดีพี่น้องเขาได้รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้องทางช่องลูกคนเหนียวสายอีสานแล้วก็
ครับผม ครับผม
YouTube เอสารคามนี่ครับพี่น้องไปติดตามเพิ่นได้
ยิน
เอานะครับ
เอาขอคอกแง่ซะ
อัปเดตนะครับเรื่อยๆเนาะพี่เอเนาะอยู่ใน
ครับผม
YouTube กับไทยให้นะครับหรือไปติดตามเพจกันนะพี่เอเนาะ
ครับ
เอาสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอหลายๆครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยพี่น้องของดีมีคุณภาพที่เอสารคามนะครับของดีรับประกันจนหอดนาคอกรถขนส่งก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอเอกสารครบด้วยครับพี่น้องย้ำ
ครับ เอกสารครบครับผม
เอาถือเต็มไม้เต็มมือบ่มีเบาเอาจากกันครับพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ก็จากลาไปเถอะครับผมสวัสดีคร
นี่ครับ นั่นครับ เอกสารเป็นครับ ครับสวัสดีคัรับผมสวัสดีครับ
บ